มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ไม่ยอม ยังไงผมก็ไม่ยอม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วครับไปจับมันเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
มันหมิ่นประมาทผม
ใจเย็นครับคุณผู้ชายครับเอ่อคุณต้องเล่ามาก่อนนะครับว่าเรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงคุณถึงจะให้ผมไปจับเขา
มันหมิ่นประมาทผม แม่ค้า
อยู่ตรงไหนแม่ค้าตรงไหน
ตลาดข้างโรงพักเนี่ยแหละครับ
คนคนนี่เป็นโรงพักนะพูดเบาๆก็ได้ฮะ
ไม่ได้ครับด้วยความโมโหท่านหมื่นตำรวจเอก
โอ้ นี่ผมสารวัตรสารวัตร
ท่านสาราวัดนั่นก็บริเวณวัดอะสิ
นี่ท่านรองนี่เป็นรอง
ผู้ท่านรองขอโทษครับ
สง สงสัยจะเป็นตลกออกมาจากตลาดเนี่ย
อ่ะไงเดี๋ยวยังไงแล้วแต่
ไปเลยครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณเล่ามาสิถ้าจะให้ไปจับเขาต้องมีเหตุผลไม่งั้นผมจับเขาไม่ได้
อ้าว หมิ่นประมาทผม
เขาหมิ่นประมาทอะไรคุณครับ
ด่าผม ไอ้หน้าข้อศอกเป็นคุณคุณทนได้ไหม
ผมทนได้ครับ
อะแต่ผมทนไม่ได้ไง
แล้วยังไงแล้วยังไง
มันก็ไม่ได้น่าหนักหนาอะไรนี่ครับ
เออ
เรื่องมันมีอยู่ว่า แม่ค้าคนนั้นขายกางเกงในมือสอง
เออ
ในมือสอง
กางเกงในมือสองผมก็จะไปซื้อ
อ่าแล้วยังไงยังไง
ผมก็ถามว่าขายตัวเท่าไหร่
ซื้อไป
อืม
ตัวละสองร้อย
เกงในมือสองตัวละสองร้อย
ใช่
อ่ะ
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดเอาตัวที่แม่ค้าใส่อะ ขายเท่าไหร่
พอเขาขายมือสองสองร้อยคุณไม่ต้องการแต่คุณอยากได้ตัวที่แม่ค้าใส่
ไม่ต้องการ ใช่
อ่ะแล้วยังไง
แล้วแม่ค้าบอกเท่าไหร่
ห้าร้อย
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าผมให้สองพันเลย
อ่า
แต่มีข้อแม้ผมต้องถอดเอง
อ๋อ
แล้วแล้วทีนี้ทางแม่ค้าเขาว่ายังไง
เรา
แม่ค้าเขาก็แม่คงจะร้อนเงินน่ะ
ไม่
อ่า
บอกตกลงไป
ไม่เห็น ไม่เห็นมีใคร
ไปถอดหลังร้านเลยบอกไม่เอาผมจะถอดหน้าร้านเนี่ยยอมไหมให้สามพันเลย
อ่า
อ๋อ
ยอม
ยอม
พอยอมปุ๊บผมก็ถอดเลย
อ่าคุณถอด
ผมถอด
พลับ
แล้วผมก็ดึงขึ้นกลับมาไว้ที่เก่า
เอา
แม่ค้าก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เอาเหรอเอาดึงกลับมาที่เก่าทำไม
อ่า
ผมก็เลยตอบไปว่า ไม่ได้เอาเงินมา
อืม
แค่นั้นแล้วมันด่าผมโอ้โหเละเทะเลย
ผมไม่จับเขาผมจับคุณ
แล้วจะจะมาจับผมเรื่องอะไรมันด่าผมไม่น่าขอสอบ
ฮะ คุณหลอก
ไปเข้าคุก
แค่นิดเดียวเอง
แน่ไปไป
ลามกอนาจารตามร้านค้าด้วย
อาจารย์ไป
โอ้จับผมเรื่องอะไร
ก็จับที่ว่าคุณไปดู เพราะคุณแบบถอดมาถอดปุ๊บเมื่อกี้ผมจับพิรุธได้
ตรงไหน
ตอนพอมาปุ๊บ
แล้วไง
ปิด
ก็ตะลึงนิดหน่อยนึกว่า
เหมือนเหมือนคุณตก
นึกว่าป่าอเมซอนแค่นั้นเอง
ไป
เข้าคุก
เข้าไป
ปล่อยผมไปนะครับปล่อยผมไปนะครับ
เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา
เงียบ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 
อ่ะ
เออ
วันนี้เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะมีมาแถลงข่าวนะ
ใครฮะ
ลองเดี๋ยวมีนักข่าวเขามาแถลงข่าว
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ คะอ่านี่นี่นี่เริ่มแถลงข่าวยังคะพอดีว่าเพิ่งมาถึงอะค่ะกลัวไม่ทัน
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าการแถลงข่าวไม่ว่าจะเป็นของกลางที่เราตั้งแล้วเราก็เอ้
อะไรอะ
เฮ้ยเจี๊ยบ
ผมตกใจอะไร
อะไร
อะไรคะ
ครับ
นี่ใครอ่ะใครเป็นคนเรียง ใครเรียง
ผมเรียกเองครับ
จ่าพวงเลย
นี่คุณเรียงว่าไงอ่ะ
ของกลาง
ฮะ
มันอ่านของกลางตรงไหน
ขอองอของกลวงกลางของกลาง
นี่มันของกลวง
ของกลางต้องรอลิงอยู่กลาง
กลวง เออเออของกลวงถูกแล้ว
กลวงอ่ะ
อันนี้ ยังไม่ได้เอาเอาไว้เออ
เดี๋ยว
เป็น
อ่า
ผมจะเก็บไว้ในห้องขังครับผม
เป็นของ เป็นของของกลาง
เอาไปของกวงของกวงนี่ของกลาง
ไม่ใช่ของกลาง
โอ้ย
ไม่ใช่ของกลางของใคร
ของอะไรอ่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคุณโดนแน่นอนคุณโดนแน่นอน
อะไรอะไร ผมไม่กลัวคุณหรอก
ทำไม
ทำไม
นี่เอางี้คุณอ่ะไปอันหนึ่ง
อ่ะ
ผมมีอันหนึ่งคุณมีอันหนึ่ง
อ่ะ
ฮะ
ทำไมทำไมอ่ะ
เราจะได้มีกันและกันนะ
นี่แกเป็นผู้ต้องหาไม่มีอารมณ์เล่น
หัวหมอซะด้วยนะแหมมีกันและกัน
หัวหมออยู่โรงพยาบาลนี่โธ่บ้า
เออ
โอ้โ
บอ
ผู้ต้องหาจับอาวุธได้ยังไงเนี่ย
หเดี๋ยวมึงได้เรื่องเดี๋ยว
เออจริงๆค่ะ
เอาไปนู่นไปนู่นเลย
เออ
เดี๋ยวเข้า
เอาไปไกลๆ
สารวัตรคะ
คุกก่อน
ไปไกล
ทำไมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ๆจะได้ห่างๆกัน
โอ้
อ่าโอเคโอเค
ได้หรือยังครับเนี่ย
หมดยังคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะคุณสารวัตรคะ
เชิญครับ
คุณสารวัตรคะมั่นใจได้ยังไงคะว่าคดีนี้จะไม่มีการจับแกะค่ะ
ครับ จับแพะ
อ๋อจับแกะ
คุณอย่าเอาแกะกับแพะมารวมกันดิครับ
โอ้บ้าบอ
แหม คุณแหมหาว่าจับแพะคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าคนเนี่ยคนชัดๆมีแพะที่ไหนแล้วตวง
คุณ ใช่ ผม
ใช่ครับ
ไม่มีหนวดตรงคาง
พวกคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าคดีเนี่ยนะฮะเราได้รวบรวมสำนวนไว้หมดแล้วครับ
ครับผม
เออแล้วไม่ทราบว่าเรื่องนี้พอจะเปิดเผยสำนวนได้ไหมคะ
ไอ้สำนวนเนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะผมรู้จักแต่สำโรงนะครับผม
อ่าอะไรมีสิทธิ์ไปตอบอะไรเขามีสิทธิ์ไปตอบอะไรครับ
นี่ทำร้ายผู้ต้องหา
นี่คุณนี่เขาเป็นผู้ต้องหาคุณถามตำรวจที่ครับ
กำลังออกสื่อ
พี่
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอเคค่ะ
เออ
คอหอยโป่ง
อ่ะ คุณสารวัตรคะได้ข่าวว่าคดีนี้ค่ะครับอะไรคะฉันถามคุณสารวัตร
ครับ อ๋อครับ
คุณสารวัตรคะได้ข่าวว่าคดีนี้ค่ะมีการยัดเงินเนี่ยมันมีความจริงแท้แค่ไหนคะ
ครับ เฮ้ย คุณมีหลักฐานหรือเปล่า วงการเราเนี่ยนะ ทำกันด้วยหลักฐาน
หมิ่นประมาทได้หมิ่นประมาท
คุณอย่ามาพูดลอยๆแบบนี้นะไม่ได้นะไม่ได้ผมผมผมแจ้งข้อหาคุณได้นะ
เออเออเอาอย่างนี้ค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นดิฉันสามารถสัมภาษณ์
ได้
ผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้า
ได้ ทำได้
ถ้าสารวัตรมีความบริสุทธิ์ใจจริงนะคะต้องให้เราสัมภาษณ์นะคะ
อืม
เออ
อ่า
เออลองเดี๋ยวเอาไงดีครับ
อ่า ก็ดี นะเพื่อความบริสุทธิ์ใจอ้าวให้เขา
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
โอเคค่ะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เฮ็ดหยังอยู่เนาะสวัสดีครับไอ้ส่วน
สวัสดีครับ
ขอซื้อมันเครื่องพีทีไหมเนี่ยตอนสามแกลลอนครับ
เอาน้ำหรือแห้ง
เอาแห้งครับแฮ่บ้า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 ไปแล้วน้ำมันเครื่องนั่นไม่ใช่ก็ก็ก็เตี๋ยวเออ
เนี่ยไม่อยากให้ลูกค้าเครียดในช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย
โอ้ยผมจะเครียดก็เพราะมุกอย่างนี้ของพี่นี่แหละ
ให้ผมไปส่งที่บ้านเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ปัดโทปัดโท ช่างบริการดีจริงๆเลยสมกับสโลแกนพีทีอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุข
โอ้โหจำสโลแกนของพีทีได้ด้วยคุณนี่เป็นลูกค้าชั้นเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ส่วนเพราะว่าผมเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องพีทีแม็กดินตอนมาตลอดเลยไม่เคยนอกใจใช้ยี่ห้ออื่นเลยนะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับรู้ว่าพีทีมีบริการรูปแบบใหม่ในกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉินด้วยนะครับ
นั่น
ฉุกเฉินเมื่อไรให้นึกถึง Max Service นะครับเมมเบอร์ไว้เลยนะครับหนึ่งหกหนึ่งสี่กดสองครับผม
ป้าดป้าป้าป้าดีจังเลยนี่อย่างนี้ต้องจัดเลยจัดเลย
ครับผมได้จัดให้ครับ
จัดให้ผมเลยเด้อส่วนเด้อ ปัดโทษปัดโทษ เฮ้ยเอาเธอเธอเธอ นี่ไปไหนมาเนี่ยทำไมมาเดินร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างนี้เนี่ย
ฉันทะเลาะกับผัวมาพี่
เอ้าไปทะเลาะกับผัวเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มันสงสัยว่าฉันมีชู้สิ
เอ้าแล้วทำไมจู่ๆเขาทำไมมาสงสัยว่าเธอมีชู้เลยจ๊ะ
ก็ผัวฉันอ่ะมันทำหมันมาหลายปีแล้วพี่
เออ
แต่ว่าฉันดันท้อ
โอ้โห
ง
ของขนาดนี้โอ้โห
นี่พี่เรายังเคลียร์กันไม่จบเลยนะนี่สรุปว่าใครเนี่ยคือพ่อของเด็กเนี่ย นี่จะบอกนะ ว่าเป็นไอ้เคนอ่ะเพื่อนร่วมกวนวงเล่าของฉันอ่ะ
ไม่ใช่
ถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นไอ้บอสใช่ไหมเพื่อนของฉันที่จบปริญญาตรีมาด้วยกันใช่ไหม
อุ้ยไม่ใช่
หรือว่าจะเป็นไอ้บอยเพื่อนของฉันที่จบม.ปลายมาด้วยกันใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่นั่นแหละ คำก็เพื่อนแกสองคำก็เพื่อนแกไม่คิดว่าเป็นเพื่อนฉันบ้างไงฮะ
อ๋อ หรือว่าจะเป็น แกใช่ไหมไอ้เก่ง
สองหนบ้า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 ฉันไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวเดี๋ยวว่าแต่ไม่มีเพื่อนในบ้านยังไม่มีจะอยู่เลยทุกวันนี้ไปอยู่นาทำคลิปแซ่บมหาศาลโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
สัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
ได้ได้
อย่าออกในโลกรูปคดีไม่ได้นะ
โอเคค่ะ คุณคิดยังไงคะที่ทุกคนคิดว่าคุณเนี่ยคือผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะ
ผมขอคุยกับทนายผมก่อนดีกว่า
โอ้โหทนาย
เขาบอกว่าเขาจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นครับเขาจะไปให้การในชั้นศาลแล้วก็ให้การต่อหน้าทนายเท่านั้นครับผม
อ๋อศาลนี่คือศาลพระภูมิหรือว่าศาลเพียงตาคะ
ศาลเข่งครับ
โอ้โห
เฮ้ยอะไร
ฉีกไปไกลด้วย
ไม่เดี๋ยว คุณไม่ปรึกษาทนายเลยเหรอ
เฮ้ย
เขาตอบก่อนอันนี้พวกนี้
ครับผม อันนี้ผมตอบไปเขาครับผม
แล้ว
เอาความจริงสิคะอ่ะตอบเธอ
แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงคะคือคุณจะต่อต้านกับคดีนี้ไหมคะ
เขาบอกว่าเขาไม่พูดเลยครับเขาจะให้การต่อหน้าทนายเท่านั้นครับผม
เออแต่ทุกคนเนี่ยเขามีหลักฐานนะคะว่าคุณเนี่ยคือผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาถูกใส่ร้ายเขาถูกใส่ร้ายจ้าจ้าจ้า อามาไม่ไม่ไปไหนปี ซีมาลาปีสิ่งไว้แล้วบอยแดเช สิ่งของน้องไต
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วร้องแต่ก็ไม่รู้
ฮะ ไอ้นี่ร้องกล่าวว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์เลยท่า
ครับผมผมเยอะผมเยอะไปเยอะไปเยอะไปอะไรเยอะไป
โอ้ ท่านอะท่าเยอะไปค่ะ
เออ
แหม
เต้นจะจบเพลงแล้วค่ะเนี่ยเออ
ลีลา
เออ
แล้วยังไงคะเนี่ย
เอายังไงเอาอย่างเงี้ยถามถามที่คุณ
ผมเนี่ยนะ
ตอบเข้าไปเลยตอบเข้าไป
ไม่อยากจะตอบคำถามให้พวกคุณได้รู้หรอกว่าผมทำอะไรไปบ้าง คุณกำลังมองคุณกำลังจับจ้องพวกผมอยู่ ใช่สิผมเป็นคนความรู้น้อย
ความรู้น้อยนี่คุณมาปมอะไรกับผมเนี่ยฮะ
เออ
ความรู้น้อยคุณจบอะไรมา
ใช่ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่
มามาจากไหนเนี่ย
ผมสัญจรจากดอนเจดีย์
จังหวัด
สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า
แล้ว แล้วเวลานอนนอนที่ไหน
มันไม่ได้เข้ากับเนื้อเพลง
คุณ
ฮะ
ตอบเข้าไปสิ
เวลานอนนอนโรงแรมแถวน้องแคมนะคุณเจ้าขา ตัวผมไม่กินสุรา จากบ้านมา มาเล่นดนตรี
มาจากไหนมาจากไหน บ้านอยู่ที่ไหน นักร้องคน
นักร้องคนซื่อ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ที่ชื่อสายันสัญญา
แล้วนามสกุลมีไหม
นามสกุลที่แม่ให้มา
โอ้ ย นี่พอแล้วนี่คดีใหญ่ๆนี่ไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตนะเว้ยเฮ้ย
ใช่
ผมร้อง ผมไม่ได้ร้องเรื่องเป็นเพลงเลยนะครับผมร้องเล่าชีวิตของผม
เอาใหม่เอาใหม่
พอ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 
พอทีนะคุณ การุณพูด
หยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุด
หยุดก่อนคนจนหยุดก่อนคนจน
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มาไอ้เทืองนี่หว่า ว้ายเฮ้ยนี่มาไอ้เทืองนี่หว่า
ยังยังยัง
ยัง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 ไม่
ยัง เอาละเอาละพอพอพอนะนี่คดีใหญ่ขนาดนี้คุณจะมาทำให้เป็นคืนไม่ได้อย่ามากบอย่ามากบเพราะเรากำลังเล่นทำคดีนี้อยู่
คุณเลือกเพลงที่ผมให้มันทำ
หยุดร้องเพลงก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเรามาเข้าคดีก่อนเลยค่ะ
ดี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 
เพราะว่าเรายังไม่ได้เนื้อหาอะไรเลยนะคะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวไงก็สัมภาษณ์ได้เลยนะอ้าวเดี๋ยวเราคอยคุ้มกันอ้าวนักขายร้องโวยวายอะไรมาจากไหนฮะใคร ใคร
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูคดีนี้ดิ
เดี๋ยวต้องขอสัมภาษณ์ความจริง
ช่วยอีฉันด้วยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นคุณยายมีอะไร
ฉันโดนข่มขืนค่ะ
ฮะ โอ้ใจเย็นคุณยายใจเย็นทำใจดีไว้
ใจเย็นไม่ได้โดนละโดนข่มขืน
โอเคใจผมก็ใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม
ใจแล้ว
นี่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 จากผมจากผมเอาไอ้นักโทษนี่เข้าไปเลยนี่คุณกลับไปเลยเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์
เราไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยนะคะ
ไม่ไม่ข้อมูลนี้เดี๋ยวผมขอทำคดีใหม่ก่อน
ยังไงดีล่ะ
คุณมีข้อคิดเห็นยังไงคะกับคดีนี้ค่ะ
จะมีความคิดด้วยเหรอคะ
ไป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 ก่อน
กลับไปก่อนเข้าไปก่อนไป เดี๋ยวหลังค่อยมาใหม่ใจเย็นคุณยายนั่งก่อนนั่งก่อนคุณยาย
โอ้ยปวดหัวปวดหัว ขอยากินหน่อย
ไม่ได้
ไอ้นี่มันของกลางยายกินไม่ได้
แจ้งความไปนั่งไปนั่งเป็นที่เป็นทาง
เชิญ นั่งก่อนครับยายนั่ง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 
ใครว่ามันคิดข่มขืนวัตถุโบราณเก่าเก่าอย่างนี้
แล้วทำไมไปนั่งคอมอย่างนั้นแล้วยายนั่งตรงนี้
อ๋อถึงว่าเก้าอี้ไม่เรียบเลยค่ะ
ไหนยังไงคุณยายบอกคุณยายถูกข่มขืน
ใครใครคะ ใครโดนข่มขืนคะ
เอ้า แล้วคุณยายเมื่อกี้บอกส่งข่มขืน
ว้ายตายแล้วบัตรจีบัตรเถลิงฉันไม่ได้โดนข่มขืน
เอ้า แล้วยายมามาทำไมเนี่ย
ขโมยขึ้นบ้านเจ้าค่ะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะคุณน้องคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ นี่ขอถามอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรคะ
ที่แต่งตัวมาเนี่ยเออแต่งให้สวยหรือว่าแต่งให้ตลกอะคะ
โอ๊ยฉันกล้าพูดนี่ฉันแต่งมากันหมาอะ
อ๋อกันหมากัด
กันหมาถาม
ถ้าโดนหมาตอบโต้
นี่นี่มาหยอกฉันนะคุณน้อง
ค่ะ
ถามหน่อยสิ
ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเนี่ยมีรสอะไรบ้างคะ
โอ้ยนี่เลยค่ะคุณพี่ค่ะไวไวรสหมูสับค่ะซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวเพราะเขาทำจากวัตถุดิบที่สดใหม่ค่ะ ผสมกับกลิ่นหอมของเครื่องเทศรสชาติเข้มข้นสูตรเฉพาะของไวๆเลยค่ะ
หอมทะลุแมสเลยค่ะ แล้วนี่รสอะไรล่ะคะ
อันนี้นะคะเป็นไวไวรสหมูสับต้มยำค่ะ เปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะจัดจานเต็มรสชาติต้มยำแท้ๆค่ะ เพิ่มความแซ่บของมะนาว กลิ่นหอมเปรี้ยวจี๊ดการันตีความอร่อยเลยค่ะ
แค่พูดมาเนี่ยเปรี้ยวยันไส้ติ่งเลยค่ะ งั้นเอามาสองรสเลยนะคะอย่างละลังค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอไปจ่ายค่าโทรศัพท์ก่อนนะคะอุ้ย
ได้เลยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ค่าโทรศัพท์ละแพงแพง
หุย นี่เธอ
อะไรคะ
ได้ยินนะบ่นเรื่องโทรศัพท์อ่ะ
ก็ใช่นะสิหนูเล็กค่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้แพงแพง
ไม่ต้องกลัวฉันเนี่ยมีคาถาทำให้แบบว่าค่าโทรศัพท์มันถูกลง
อุ้ยมันมีคาถาด้วยเหรอคาถาอะไรอ่ะ
ฟังนะมันคือคาถานี้พุทโธพุทโธพุทโธ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมต้องพุทโธล่ะ
ก็วันพุทโธวันอื่นห้ามโทรจะได้ไม่เปลืองค่าโทร
เฮ้ย เต็มแมสเลย นี่ติ๊งตองอะเธอไปเล่นตรงอื่นเลย
เอาจริงๆนะเธอลองดูสิห้ามโทร
บ้าเห
เต็งนะ
นะวันพุธ
รอ
น่าเบื่อ
อ่ะเอาเชื่อฉันสิ
อะไรกันนักหนาวะ
อุ้ย จุ๊บจี๊บ
ไอ้
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ทะเลาะกับป้าร้านข้าวมันไก่มา
เอาไปทะเลาะกับเขาเรื่องอะไรล่ะ
ผมก็บอกเขาดีๆนะป้าครับข้าวมันไก่ตอนเท่าไหร่เขาบอกข้าวมันไก่ตอนสี่สิบโอ้โหตอนสี่สิบถ้าผมดูตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยผมก็เลยบอกว่าป้าเอาตั้งแต่ข้าวมันไก่ตอนแรกยันตอนอวสานแล้วกัน
อ่ะ จะบ้าเหรอข้าวมันไก่ไม่ใช่หนังซีรีส์จะได้ดูเป็นตอนตอน
เออผมก็หยอกเขาเล่นบอกป้าโจ๊กโจ๊กโจ๊กป้าหยิบโจ๊กมาให้อีกสามถุง
เออ นี่แกไปล้อเล่นกับเขาทำไมล่ะ
ผมบอกป้าผมไม่ได้สั่งโจ๊ก
เออ
ผมก็เลยบอกว่าข้าวมันไก่ราคาเท่าไหร่
เออ
ป้าก็บอกว่าข้าวมันไก่ราคาสี่สิบบาทผมก็บอกเอ๊ะแล้วแล้วน้ำซุปเท่าไหร่
เออ
น้ำซุปป้าบอกฟรี
เออ
ผมเลยบอกป้าเอาน้ำซุปมาให้ผมยี่สิบถุงข้าวมันไก่ผมไม่กินแล้ว
เอา
อ่ะแค่นี้ป้าด่าผมเลย
โอ้ยถ้าเป็นฉันฉันก็ด่า
ด่าที่เอาน้ำซุปฟรีเหรอ
ด่าทำไมไม่เอาน้ำจิ้มมาด้วย
นี่แกสองคนนะถ้าเป็นฉันฉันก็ด่า
อ้าวด่าที่ขอของฟรี
ด่าว่าไปกินทำไมข้าวมันไก่ว่ามีกึ่งสำเร็จรูปไวๆก็มีน้ำซุปเนี่ยกลมกลม น้ำค่ะ
เฮ้ย
แม่ค้าหายอ่ะ
เออลอง
เออ
ลองเดี๋ยวนะลองเดี๋ยวดูดูดูเขาหน่อยนะเดี๋ยวผมไปรื้อฟื้นคดีเก่าก่อนนะหาหลักฐานก่อนช่วยช่วยเคลียร์ด้วย
เดี๋ยว โอ้
เออ
อะไรเจ้าค่ะแต่คุณตำรวจช่วยฉันได้ไหมคะเนี่ย
เอาช่วยไม่ได้ครับคนแก่ผมไม่ทำครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะช่วยคดีอีฉันเนี่ยนะคะ
อันนี้จะมาสอบถามนี่ไงว่าโดนข่มขืนมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อสอบฉันไม่ได้โดนข่มขืน
อ้าวก็มาแจ้งว่าข่มขืน
ขโมยขึ้นบ้านค่ะ
เอาจากจากพวง จะไปกินยาช่วยสอบถามต่อหน่อย
คุณตำรวจมาแจ้งความเรื่องอะไรคะ
เดี๋ยว อ๋อขโมยขึ้นบ้านเฮ้ย ยายนั่นแหละมาแจ้งความเรื่องอะไร
หันไม่ดี
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยไอ้โดนยก เขาค่ะ
โอ้โดนยกเขา
ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหน
ก็ติดอยู่ก็ข้างบ้านนั่นแล้ว
ไม่ใช่บ้านยายอะอยู่ที่ไหน
บ้านยายนะอยู่ติดกับคนข้างบ้านเนาะ
แล้วถ้าหากว่าตำรวจจะไปสอบปากคำมันจะไปยังไงไป
ก็ไปถามคนข้างบ้านยายนะว่าบ้านยายอยู่ไหน
เอาเหรอ
เออก็รู้แล้ว
ไม่อยากรู้ว่าคนข้างบ้านยายมันอยู่ที่ไหน
โอ้ย คนข้างบ้านยายมันก็อยู่ติดกับบ้านยายแล้วนะ
แล้วมันจะมีอะไรที่บ่งบอกกับตำแหน่งของบ้านบ้างล่ะ
ตำแหน่งของบ้าน
เออ
ถึงบ้านเอ่อทำมาทางบ้านไอ้ไอ้ข้างบ้านเนี่ยจะถึงบ้านข้างบ้านก่อนถึงบ้านยายแต่ถ้ามาทางบ้านยายเนี่ยถึงบ้านยายก่อนคนข้างบ้าน
แล้วมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตไหม
อ๋อจะไปเนี่ยมันจะมีหมาสองตัววิ่งตัดหน้าอยู่ข้าง
อย่าพยายามสอบอยู่ที่นั่นนะ
ไม่ถ้าหากว่าเอออย่างอย่างสมมติว่าออกเข้าจากปากซอยไปไกลไหม
นี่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 เข้าจากปากซอยนี่นะก็ไปเนี่ยเรามันจะมีซอยเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซอยเลี้ยวซ้าย
แต่อย่าไปอย่าไปให้เราเราเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาใช่ไหม
กลับกลับบ้านถูกหรือเปล่าถามแกก่อน
เออ
ไปเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวา
แล้ววิ่งไปสักพักนึงนะถ้าวิ่งไปสักพักพอไกลๆมากๆแล้วเนี่ยให้ย้อนกลับมาแสดงว่าไกลเกินไปละ
เอาย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาแล้วเข้าซอยสี่
เข้าซอยสี่
เข้าซอยสี่ไปทะลุนั่นแหละมันจะมีซอยเล็กๆเข้าไปนั่นแหละไอ้ซอยเล็กๆมันจะเข้าไปลำบากหน่อยนะมันจะเป็นทางขรุขระ
ทางขรุขระ
ไอ้ตรงนั้นเป็นทางลูกรัง
ทางลูกรัง
ไอ้ตรงนั้นอย่าเข้าไป ไม่ใช่บ้านฉัน
นี่เราจะให้เข้าไปทำไมอ่ะ
ฮะ
เพื่อ
อาจารย์
ที่คุยกันเนี่ยเพื่อ
เอายายเข้าเอายายเข้าห้องขัง
อะไรอะอะไรอะ
ให้ความสับสน
โอ้
เข้าห้องขังเลยเข้าห้องขังเลย
จะเข้าไปทำไม
เข้าไปเลยคุณยายนี่มาแล้วทำให้เรื่องปวดหมดเลย
จริง
อะไรมาอะไรมาย
าย
เอ้าตำรวจกำลังจะทำงานคุณ
ยาย ยายอยู่นี่เองเหรอครับ
อ๋อ
อ้าวใครอะ
อะไรมานี่ไอ้นี่ข่มขืนฉันค่ะ
เอาเฮ้ยจับเลยจับเลย
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ได้ไงก็เขาบอกว่าคุณข่มขืนเขา
ผมหลานยาย
อ้าว
ผมหลานยายยายผมเป็นโรคอัลไซเมอร์ ชอบขึ้นแจ้งความตามโรงพักไปทั่วหมดแล้วครับผม
อ้าวยายทำไมทำเนี่ย
แจ้งความเท็จเนี่ยหลายหลายคดีเนี่ย
ไหนนะ
หลายกระทงนะ
อะไรอ่ะโอ้ยหลักโอ้ฉันไม่กินห่อหมกค่ะ
ไม่ใช่ห่อหมกเนี่ยเองเนี่ย
อธิบายดิกระทงคืออะไร
กระทงเนี่ยมันหมายถึงข้อหาไงลุง
ข้อหา
ลุงอะไรยาย
ยาย
เนี่ย
ไปเลยไป
ใครเป็นเนี่ย
ทั้งคู่
ใครอัลไซเมอร์
เอาเอานี่เก็บไว้สอบ
ให้ความสับสนแล้วเหมือนแบบหลอนๆจำยายเป็นลุงไป
จำจำไม่ได้
อะไรอะไร
ไปเลย
อะไรอะไรผิดอะไร
ไปเลยไปเลย
เอาเอาเอา
อะไร
มั่ว
ไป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 
อะไรอ่ะ
โอ้
เข้าไม่ได้โอ้ยนั่งจะนั่งตรงไหนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่มา
ไปไปไป
นั่งหรือไงอ่ะ
แล้วคุณยังไม่ไปเหรอเนี่ย
พวกมึงอ่ะ
เรื่องราวทั้งหมดคุณอยู่ในเรือวันนั้นวันเกิดเหตุ
อยู่ในเรือ อยู่กับน้ำพริก เอาน้ำพริกเอาน้ำพริกลงไป
พริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
อ่า
ครับ
เพื่อ
เพื่อเอาไปส่ง
คุณตี
ครับ
วันนั้นคุณเห็นเหตุการณ์ไหมตกลงแล้วใครเป็นคนขับเรือเรื่องราวบนเรือทั้งหมดคุณเล่ามา
แล้วก็มันจะมีไอ้ตาบอดเนี่ย
ตาบอดตาบอดเดี๋ยวตาหน้าเล่นใหม่
สอนอกับโรงพักเหมือนกันใช่ไหมครับผม
เหมือนกันครับ
ขออนุญาตที่ผมมานี่ผมมีธุระอะไรหรือครับ